อ้าวทิศมาจากไหนกันนะเนี่ย
มาจากชัยภูมิครับ
ชัยภูมิเอาอยู่อำเภออะไร
อยู่อำเภอบำเหน็จณรงค์
บำเหน็จณรงค์เออพระครูอยู่อำเภอภูเขียวมั้งพระครูก็หายจาก แม่พระครูก็เป็นมะเร็งตับแล้วพระครูก็เป็นมะเร็ง ต่อมลูกหมากก็หายแล้วอยู่ชัยภูมิอยู่ภูเขียวอ่ะนะ
ครับ
พระครูอยู่กับฉันเนี่ยเดี๋ยวท่านก็มาฉันเพล แล้วที่บ้านอยู่ไหนนะ
อยู่บำเหน็จณรงค์ครับ
เออเออเออบำเหน็จณรงค์เออแล้วชื่ออะไรที่ชื่ออะไร
ชื่อสนิทครับ
ชื่อสนิทเบอร์โทรเบอร์อะไรนะที่ไหน
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์หกสามหนึ่งเจ็ดหกสองครับ
อาจารย์แล้วก็ที่มาครั้งก่อนนี่มากินกี่วันแล้วเนี่ย
หลายเดือนแล้วค่ะหลวงพ่อ
หลายเดือนแล้วใช่ไหม
เจ็ดเดือนได้แล้วครับเจ็ดเดือนแปดเดือน
นะ อ๋อถ้าเจ็ดเดือนแล้วมันหายแล้วนะ แล้วเป็นอะไร
มันที่นี้ไปลงไปหาหมอเป็น
ไม่ไม่
ปอดบวมแบบ
ไม่ไม่ไม่ตอนตอนที่มาครั้งก่อนเป็นอะไรมา
เป็นไตค่ะไต
โรคไต
ไตไตขั้นไหน
ขั้นที่ห้าครับ
ขั้นที่ห้าแล้วตอนนี้มันไตดีขึ้นบ้างหรือยัง
ไป
มันก็ปกติมันก็ยังอยู่ที่อยู่
วันไหน
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าเบาหวานก็หายหมอก็ไม่ให้ยาเบาหวานมา
อ๋อ อ๋อถ้าเลิกยาเบาหวานเดี๋ยวก็หายกินน้ำเยอะๆนะโรคไต
กินเยอะไม่ได้น้ำมันท่วมปอดค่ะ
กิน
โรค
มากไม่ได้ครับน้ำ
โรคไต โรคไตเนี่ยที่น่ะโรคไตเนี่ยก็คือถ้ากินน้ำอุ่นเยอะๆนะอย่าไปกินน้ำแข็งได้กินน้ำเย็นหรือเปล่า
กินนั่นแหละ
ไม่ค่อยกินนะ
โอ้น้ำเย็นเนี่ยตัวร้ายเลยนะทิศเอาจริงๆตัวร้ายเลยกินยาเท่าไหร่ก็ไม่หายถ้ากินน้ำเย็นอยู่เออ อาจต้องเลิกน้ำเย็นแล้วกินน้ำอุ่นเนี่ยให้ได้วันละสองกระติกเนี่ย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 เออเอายาที่ฉันให้ไป
ครับที่ว่าต้มกินก็กิน
อ่าเอายาที่ฉันให้ไปเนี่ยชงอ่ะนะอ่ายาชงเลยยาชงกินเลยนะ
ครับ
อ่าเขาจะให้ไปยาชงอ่ะกินให้มันว่าสักสองกระติกในวันนึงอ่ะ
มาหาหลวงพ่อชุดก่อนนั้น
ยาต้ม อ่า
ตอนตอนแรกสั่งไปกินสี่หมอแล้วทีนี้ทีหลังมาหาหลวงพ่อหลวงพ่อบอกว่าให้ไปหากินต้มกินเอง
อ่าแล้วก็ อ่า อ่านั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ
ก็ได้ยาชุดไปสามสามขวดไปสองชุดค่ะได้
อ่า อ่านั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะโรคไตก็ ถ้าโยมกินน้ำเย็นอยู่ไม่หายหรอกจ้ะอ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องกินยาเก่งๆหรืออยากฟอกไตก็กินเข้าไปนะเออกินน้ำเย็นเข้าไปเยอะๆนะ น้ำเย็นนี่ไม่ดีสักโรคหรอกแล้วก็ยิ่งตามท้องปอดนี่ยิ่งยิ่งห้ามกินน้ำเย็นโดยเด็ดขาดเข้าใจไหมล่ะ อ่าถ้ายาคูณธาตุที่ฉันให้ไปเนี่ยมันน้ำก็ไม่ท่วมปอดแล้วนะปอดก็ไม่บวมแล้วอ่าเดี๋ยวจัดให้จ้ะอ่าโอเค
ครับ